สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้าๆวันนี้แดดแจ่มๆ ลมหนาวๆ ลมเย็นๆค่ะ ตัวนู้นสวยค่ะสวย ตัวสีขาวใหญ่ๆอ่ะตายแล้ว ตัวเงินตัวทองเอาไปกิน เสียดายมาก เลี้ยงมาสิบกว่าปี ให้อาหารปลาคาร์ฟกันนะคะ สวยสวยงาม ไอ้ปลานิลน้อยนี่จับออกไปแล้วก็มาเหมือนเดิม ปลาดุกรัสเซีย จักรพรรดิเริ่มโตแล้วแน่จักรพรรดิค่ะ จักรพรรดิเงินจักรพรรดิทอง เริ่มโต ตรงนู้นค่ะ นี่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 สวยนะคะ แผงเขาเป็นพวงพวงสวยงาม เอาลูกอ่ะ ปลาดุก เลี้ยงไว้ก็ไม่กล้าแล้วค่ะ ไม่กล้ากิน เยอะค่ะ ตอนที่เอามาปล่อยอ่ะตัวเล็กๆนะคะ เห็นเขาดักได้แล้วก็เลยไปซื้อต่อเข้ามามาปล่อย นึกว่าจะเป็นปลาดุกนาเหมือนปลาดุกนาบ้านเรา พอเอามาปล่อยแล้วเป็นปลาดุกรัสเซียหมดเลย ตัวใหญ่ค่ะ เนี่ยพอเอามาปล่อยแล้วเป็นปลาดุกรัสเซียหมดทุกตัว ตอนที่เอามามันไม่ได้ใหญ่อย่างนี้นะคะ ตัวน้อยๆนึกว่าเป็นปลาดุกนา เขาไปดักรอบได้เราก็เลยขอซื้อต่อเขามาปล่อยเก้าตัว ปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้ว นี่สวยค่ะ พระเอกเลยนะเนี่ย เกล็ดสีเงินเงินสวยงามมาก ขอขอบคุณและสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ขอจบคลิปลงค่ะ นะคะ